คือจริงๆแล้วคุณปายเขาไม่ได้ใส่แค่ชุดนี้นะเขามีเสื้อคลุมด้วย
แต่ก็นี่แบบว่า
ได้เห็นวงแขน <laughs>
มันร้อนมาก
ทักทายแฟนๆคมชัดลึกก่อนเขามารอตั้งนานแล้วคุณ
ก็สวัสดีแฟนๆคมชัดลึกทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่ใน Voice on the Moon ครั้งหนึ่งบนดวงจันทร์จากพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดครับ
เอ ออ่ะครั้งหนึ่งบนดวงจันทร์ทำไมคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้น้องปายถามก่อนเลยลูก
ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเราจบการศึกษาอันนี้เป็นในช่วงปัจฉิมหรือว่าสอบ
เออ
final ของเราทุกคน
อืมอืม
ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบว่าปีที่แล้วเราคืนสัญญากันหมดแล้วนะครับเอ่อตอนนี้ไปก็เป็นศิลปินอิสระ
เออ
ที่อยู่ สิงห์เรคคอร์ดเราก็เป็นศิลปินอิสระเหมือนกันครับผม
อืม
เราก็เลยจัดเป็นงานคอนเสิร์ตส่งท้าย
เออ
ให้คิดถึงมาร่วมสร้างความทรงจำในวันนี้ด้วยกัน
moment แฟนๆข้างหน้าคือเต็มที่มาก
ใช่
ไหนจะแบบดวงจันทร์ดวงเบลเลอร์อ่าดวงดาวนี่คือแบบได้ข่าวว่างานนี้เป็นโปรดิวเซอร์เองด้วย
ก็มีคุมงานเองด้วย
เออยังไงเนี่ยเราทำอะไรบ้างคือทำทุกอย่างเลยนอกจากศิลปินแล้ว
แล้วก็ เราก็ทำทุกอย่างตรวจความเรียบร้อยแล้วก็มีเหมือนโลโก้
อ่า
เอ่อนี่ก็กับน้องชงน้องชงเป็นคนออกแบบตัวนี้มาใช่
นี่อ่า เออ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 
ของที่ระลึกเยอะแยะมากมายภายในงาน
เออ สำหรับคนที่มาก็คือจะได้แบบของ exclusive แบบนี้
เออก็เลยเป็นแบบโชว์พิเศษจากพวกเราในวันนี้นะ
<laughs> อืมเตรียมตัวกับงานนี้นานกันขนาดไหนพี่ปายลูก
ตามจริงโปรเจกต์นี้เราเราจะทำตั้งแต่ เราจะจัดคอนเสิร์ตประมาณเดือนธันวา
เออ
อ่าแต่เนื่องด้วย delay delay ในช่วงธันวาไปงานเยอะมากเราก็เลยยังไม่มีเวลาที่เหมาะสมเราก็เลื่อนมาเป็นจัดมกรา
อืมอืม อืม
เราเตรียมพร้อมกันตั้งแต่ประมาณเกือบเดือน เดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาอ่าเราเริ่มประชุมแล้วว่าเราจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้น
อืม